มันทุกดีเร็วขับง่ายสามารถขึ้นเนินได้ใช้ดีจริงรับประกันเพราะว่าหลายคันแล้วก็ติดใจคุณภาพไงติดใจการใช้งาน สวัสดีค่ะร้านเจ๊อ้อยสองศูนย์หนึ่งนะคะอยู่ตลาดนานาชาติสินค้านอกมีแต่ส้มอย่างเดียวสินค้าสดรสหวานรับประกันคุณภาพถูกสวยอร่อยด้วยก่อนซื้อดูดูหลายๆตัวแต่รถแชมป์ตัวนี้ใช้ดีจริงรับประกันเพราะว่าหลายคันแล้ว สามสี่ คันก็ติดใจคุณภาพไงติดใจการใช้งานมันต้องขนส่งไปลานโน้นลานนี้แบบไปว่าข้ามไปฝั่งโน้นวันละหลายๆรอบถ้าสามล้อถีบปั่นมันจะไม่ทันลูกค้ารถแชมป์ใช้เต็มที่อ่ะน้ำหนักก็อัดเต็มที่แต่ก็ไม่มีปัญหาก็ใช้ดีมันสามารถขึ้นเนินได้นะมันทุกดีเร็วขับง่ายสบายทันใจใช้ตลอดเลย สามสี่ คันเดี๋ยวนี้เขามีสาขาอยู่บางแคแล้วตัดสินใจซื้อง่ายสั่งปุ๊บได้ปั๊บถ้าอยากซื้อรถแชมป์ส่งของสินค้าซื้อได้เลยนะคะใช้ดีจริงๆถ้าไม่เชื่อให้มาถามร้านสองศูนย์หนึ่งร้านเจ๊อ้อยสองศูนย์หนึ่งตั้งอยู่หัวมุมซอยหนึ่งตลาดนานาชาติตลาดไทยร้านเปิดหกโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะเบอร์โทร ตัวนี้เลยค่ะรถสามล้อแชมป์ใช้งานได้จริงๆมีคุณภาพรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย